สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเขยอนะครับ วัดปราสาทเขยอเหนือเป็นวัดโบราณเก่าแก่มา ตั้งแต่สมัย นานแล้วครับของจังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดขุขันธ์ในอดีตนะ สมัยธราวดีสมัยขอมเนี่ย แล้วก็ วัดปราสาทเขยอนี้ก็เป็น วัดแรกนะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและก็ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงเสด็จพระราชดำเนิน เพื่อนมัสการพระครู ประสาท ขันธคุณและทรงทอดกฐิน เป็นการส่วนพระองค์กฐินต้นถวายเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2514 ทั้งยังโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์ให้กับทางราชการเพื่อสร้างศาลาภปล เพื่อทดแทน ศาลาหลังเก่าที่ทรุดโทรม เหล่าพสกนิกรชาวศรีสะเกษเฝ้ารับเสด็จ อันนี้ก็เป็นวัดย่อๆนะ พ่อ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเขยอนี่ก็ สมัยก่อนที่มี เขาเรียกอะไรสงคราม เขมรกับเวียดนามอะไรเนี่ยที่บุกมาทางอีสานศรีสะเกษ แล้วก็มีทหาร ก็เข้าไป หาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ทำเหรียญขึ้นมาเหรียญนี้ชื่อว่าเหรียญนักกล้ามนะครับ อันนี้ให้ดู เหรียญนักกล้ามนะครับ ก็ ดูง่ายครับถ้าคน ศึกษาก็จะดูเป็น โค้ดตัวมะเนี่ยนะฮะ ตอกลงไปฮะ จะคมชัด อันนี้เขาย่อแยกบล็อกเป็นประคดสั้นประคดยาวอันนี้ก็ไม่ต้องบอกมากแล้วก็มีเส้นตรงนี้ อันนี้ก็ให้ดู ด้านข้างนะครับรอยตัด ก็จะมีอะไร สักอย่างตรงนี้ ขอบตัดตรงนี้น่าจะแถวนี้นะ นี่ แถบนี้นะเห็นไหม ไม่เห็นนะ ขออภัยด้วยนี่ตรงนี้นะ มองไม่เห็น เป็นขยัก เขาเรียกนั่น เหรียญนี้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็ ขอบตัดเป็นอย่างนี้ เป็น ทองแดงผิวไฟนะฮะกระไหลทอง เนื้อกระไหลจะหลุดหมดแล้ว <laughs> ก็เลยความเป็นทองมันก็หมด คือ กลายเป็น สีออกด้านๆหน่อยครับแต่ผมก็ล้างผิวมาหน่อยหนึ่ง ข้างหลังให้ดูนะครับ จะมีรอยจาน เต็มบริเวณนะฮะ เป็นลายมือ คือลอกเลียนแบบไม่ได้ครับลายมือจะปลอมยังไงก็ไม่เหมือนนะฮะ อันนี้ก็คือจุดตายจุดหนึ่งนะฮะ ลายมือของหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเขยอ เป็นจุดตาย แล้วก็ รอยหู น่าจะเห็นนะฮะ รอยให้ดู เรียกลายเซ็นคือปลอมยากเลยล่ะ <laughs> คือจำลายเซ็นให้ดีๆ แต่ก็ ประมาณนี้ครับ ก็บอกเขาเข้าว่าเหรียญตึงครับเหรียญตึง ก็ไม่ใช่ เซียนระดับนี้แต่มีคนทำคลิปแนะนำแล้วครับว่า เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเขยอเขาดูยังไง แยกบล็อกยังไง ก็ ไปหาศึกษาดู ของดีก็ต้องโชว์ครับมีหนึ่งเหรียญครับ เก็บไว้นานแล้วครับ <laughs> ได้มาก็ภูมิใจอ่ะ แต่องค์หลวงพ่อยังไม่ยอมให้เลี่ยมขึ้นคอเลยแปลกเหมือนกัน จะพาไปเลี่ยมหลายครั้งก็ท่านก็ไม่ยอม มีเรื่องต้องแบบหลงลืมอยู่เรื่อยก็ไม่เป็นไรครับบูชา ถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีเหรียญหลวงพ่อมุมแท้ๆหนึ่งองค์ ก็ เก็บสะสมศึกษาครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ